สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผม seiji เอง มาต่อกันในคลิปสรุปเนื้อเรื่องตัวละครในตอนที่สองแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูตอนที่หนึ่งแล้วก็เป็นเนื้อเรื่องของ Duran Angela และ Kevin นะ ก็สามารถหยุดคลิปนี้และก็ไปดูคลิปที่หนึ่งก่อนได้เลย สามารถกดไปที่ตัว i มุมขวาบนได้เลยนะ หรือว่าจะกดไปดูที่คำอธิบายใต้คลิปก็ได้ นอกจากนี้ยังมีคลิปสอนการเลือกตัวละครของทีมที่เหมาะสม และ gameplay ของ Trials of Mana ให้ดูกันอีกด้วยนะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องของตัวละครที่เหลือ นั่นก็คือ Charlotte Hawkeye และ Riesz นั่นเองนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมกันเลยดีกว่า ในเมืองศักดิ์สิทธิ์เวนเดล ได้มีเด็กสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Charlotte เธอได้สูญเสียพ่อและแม่ของเธอไปตั้งแต่ยังเด็ก เธอจึงอาศัยอยู่ในวิหารของเมืองเวนเดล กับปู่ของเธอซึ่งเป็นบาทหลวงแห่งเมืองเวนเดล และตัว Charlotte เองแม้ว่าร่างกายของเธอ นั้นจะยังดู
She isn't as chipper as usual.
เป็นเด็กอยู่ แต่ความจริงแล้วเธอ มีอายุสิบห้า
She seems young thanks to her elfin heritage,
ปีแล้ว แต่ด้วยพลังของเธอ ทำให้ร่างกายไม่เติบโตไปตามวัย
but she's fifteen. She may have sensed the shift in mana pattern.
ฮีท สังเกต เห็นว่าช่วงนี้ Charlotte ดูไม่ร่าเริงเหมือนแต่ก่อน ทำให้เธอนำเรื่องนี้มาปรึกษากับบาทหลวง ฮีทบอกว่าอาจเป็นเพราะว่าตัว Charlotte เองนั้นอาจสัมผัสได้ถึงพลังมานาที่กำลังเปลี่ยนไปก็เป็นได้ บาทหลวงนึกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ นั่นคือเมื่อคืนก่อนฮีทได้เห็นแสงลอยขึ้นเหนือทะเลสาบ จึงอยากให้ฮีทไปตรวจสอบ Charlotte ที่แอบฟังอยู่ จึงพยายามแอบตามไปด้วย เนื่องจากการรักษาความ ปลอดภัยที่แน่นหนากว่าปกติ
Hi, Charlotte.
ทำให้ยาม
Nick,
พยายามกั้นไม่ให้ Charlotte ออกไปไหน
I know you aren't some dumb little kid anymore.
Charlotte จึงมาขอความช่วยเหลือจาก เพื่อนของเธอ
Get to Astoria.
มิก
Okay, fine.
เพื่อช่วยให้เธอสามารถไปที่แอสโทเรียได้ มิกบอกว่า
Second floor balcony.
สามารถช่วยได้ให้เธอมาหาเขาในตอน กลางคืน
I know a secret that might help.
เมื่อถึงเวลาที่นัดไว้
Hey, Charlotte, over here.
Charlotte ได้มาที่ระเบียงในตอนกลาง
Now stand back.
คืนตามที่ได้คุยกันไว้กับมิก มิก
This is a spring stepper.
ได้แสดงอุปกรณ์ที่จะช่วยให้ Charlotte
It lets you jump
สามารถเด้งไปที่แอสโทเรียได้
real far. Just
แต่แล้วเรื่องก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คิด Charlotte กระโดดลงบนสปริงและลอยไปยังถ้ำทางเข้าเมืองเวนเดล และไปตกใส่หัว Hawkeye และ Charlotte ก็สลบไป Hawkeye ที่ไม่สามารถปล่อยให้ Charlotte นอนอยู่ตรงนี้ได้ จึงพา Charlotte กลับไปยังเมืองแอสโทเรีย ด้วย
He's out. I can't just leave her.
Charlotte ที่ได้สติขึ้นมาก็ได้พบเข้ากับ Hawkeye Hawkeye จึงบอกกับ Charlotte ว่าตอนนี้ตัว Charlotte นั้นได้อยู่ในเมืองแอสโทเรียแล้ว Hawkeye ก็ได้บอกกับ Charlotte อีกว่า
You're in Astoria, by the way. I think you should stay the night here.
เธอควรพักผ่อนอยู่ที่นี่ก่อนสักคืนหนึ่ง
Wow.
หลังจาก Charlotte ได้นอนพักผ่อนจนเต็ม
It's a good thing I waited on a nice person last night.
อิ่มแล้ว เธอก็ ไม่รอช้าและรีบออกไปตามหาฮีทในทันที
But I've wasted enough time. Gotta find Heath.
Charlotte ที่กำลังเดินตามหาฮี
What do you think you're doing?
ท ก็ได้เจอเข้ากับ มนุษย์อสูร
I could ask the same of you.
ที่กำลังล้อมฮีทอยู่ และมนุษย์อสูร
What business could Ferolian guards possibly have in this place?
ก็บอกว่า ไม่สามารถปล่อยฮีทไปได้ ไม่เช่นนั้นอาจทำให้แผนบุกเมืองเวนเดลแตกได้
Hey, this human's a priest from Wendell. We can't let him go now that he's seen us. It could jeopardize our Beastman invasion.
Charlotte ที่พยายามที่จะวิ่งเพื่อเข้ามาช่วยฮีท แต่กลับกลายเป็นว่าเป็นฝ่าย Charlotte ซะเองที่ถูกฮีทช่วยเอาไว้
Leave the child alone! Don't worry, Charlotte.
ระหว่างที่ฮีท
I took care of...
กำลังถาม Charlotte อยู่ว่า ทำไม Charlotte ถึงออกมาข้างนอก
What are you doing here?
Oh, oh, he...
ฮีทก็สามารถสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่กำลังใกล้เข้ามา นั่นคือกอร์แมนนั่นเอง
Something is coming.
No! No!
กอร์แมนที่เดินเข้ามาไม่พูดอะไรสักคำ แล้วก็ร่ายเวทพยายามที่จะร่ายใส่ Charlotte แต่ฮีทก็มาบังเวทให้
Ugh.
Charlotte ที่พยายามจะช่วยฮีทแต่ก็ไม่สามารถช่วยได้อีกแล้ว ทำให้กอร์แมนพาตัวฮีทไป
Run if you know what's good for you.
ไม่ ฮีท เขาโดนพาตัวไปแล้ว
Heath was whisked away by the mysterious man as the Beastmen began to attack the city of Jadd.
ฮีท ถูกพาตัวไปโดย ชายปริศนา ในขณะ ที่ มนุษย์ อสูรก็เริ่มโจมตีเมืองแจ๊ส
Alone
ตัวคนเดียวและหวาดกลัว
and frightened,
Charlotte
Charlotte heard a noise nearby.
ได้ยินเสียง ในบริเวณใกล้ๆนั้น
Where there is light,
ที่ใดมีแสง ที่นั่นย่อมมีเงามืด
there must also be dark.
และในเงามืดของ โลกนี้เอง
So the thieves of Navarre
ก็มีกลุ่มโจร
lived in the shadows of the world.
เนวาล อาศัยอยู่ Hawkeye หนึ่งในสมาชิกของกลุ่มโจรแห่งเนวาลและสมาชิกคนอื่นๆ ได้ออกมาปล้นบ้านของเศรษฐี
Dirty business practices now that you're the one who's lost all his money, huh?
ที่ ร่ำรวยมาจากการฉ้อโกง คนอื่น กลุ่มโจรเนวาลเป็น
Navarran thieves were known to sweep through towns,
ที่รู้กันว่า จะออกตระเวนขโมยของทั่วเมือง
stealing ill-gotten goods from the undeserving rich,
โดยจะขโมย ของ จากคนที่ร่ำรวยจากการฉ้อโกง
while their leader, Flame Khan,
ในขณะที่หัวหน้า ของพวกเขาเฟรมคานจะคอย
held down the remote desert fortress of the Sand Dunes.
ดูแลอยู่ที่ฐานทัพในทะเลทรายอันห่างไกล หลังจากที่ Hawkeye กลับมาจาก
Return for Lorraine, sir.
การบุกปล้น ก็มาหาเฟรม คานเพื่อรายงาน
Well done.
แต่แล้วก็ได้เจอกับหญิงสาวที่ชื่อว่าอิซาเบลล่า
Oh, you haven't heard? But
และเธอได้บอกกับ Hawkeye ว่า ตอน นี้กิลด์ของพวกเขาได้ประกาศตัวเองเป็น
King Flame Khan has disbanded the Thieves Guild
ประเทศเนวาลแล้ว ภายใต้การปกครองของ
and declared Navarre an independent nation under
ราชาเฟรมคาน และตอนนี้พวก เขาก็ได้วางแผนที่จะบุกอาณาจักร
lay siege to the Kingdom of Laurent North and create
ลอเรนทางตอนเหนือ
the Navarre Nation.
เพื่อที่จะสร้างประเทศเนวาลขึ้นมา อีเกิลลูกของเฟรมคาน และฮอคอาย
Hawkeye, there's something bothering me.
ต่างก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มี อะไรแปลกๆ
By now I'm sure you've heard about the invasion of Laurent.
อยู่ ที่อยู่ๆเฟรมคาน ก็อยากที่จะสร้างประเทศเป็นของตัวเอง
Have you noticed anything
และคิดว่า เรื่องนี้
strange about my father lately?
อิซาเบลล่าจะต้องอยู่เบื้องหลังแน่ๆ ทั้งคู่จึงพยายามที่จะมาสืบเรื่องของอิซาเบลล่า
I'll go to the other side.
และได้พบกับอิซาเบลล่าที่กำลังคุยกับใครบางคนอยู่ อีเกิลจึงตัดสินใจที่จะอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะดักอิซาเบลล่าไว้
Understood. Do pass on my message.
Hold, fiend!
แต่แผนการก็ไม่ได้เป็นไปได้สวยอย่างที่คิดไว้ อิซาเบลล่าได้ร่ายเวทบางอย่างใส่อีเกิล ทำให้อีเกิลไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ และหลังจากนั้นก็เริ่มที่จะเข้ามาจู่โจม
Attack your friend or perish on
Hawkeye Hawkeye ที่ไม่มีทางเลือกจึงจำเป็นต้องต่อสู้กับเพื่อนรักของเขา อีเกิล หลังจากการต่อสู้ระหว่าง Hawkeye และอีเกิล อีเกิลยังไม่เสียชีวิต แต่อิซาเบลล่า
Hawkeye,
เห็นว่าอีเกิลยังไม่ตาย
you did
อิซาเบลล่าจึงได้ทำการร่ายเวทครั้งสุดท้ายใส่อีเกิล ทำให้อี เกิลหมดลมหายใจลง
Still alive, I see. Allow me to fix that.
หลังจากนั้น
Come quick.
อิซาเบลล่าก็ได้ทำการเล่นละคร ทำให้เหมือน Hawkeye เป็นคนสังหารอี เกิลเพื่อนรักของตัวเอง
What's the problem?
Hawkeye ได้พยายาม
Me?
ปฏิเสธการกระทำนั้นอย่างเต็มที่
I would
แต่กลับไม่มีใครเชื่อเขาเลย
Murder is no laughing matter.
เขาจึงโดนจับขังคุก
Your execution date is being decided.
และมีโทษ ประหารชีวิต
I suggest you reflect on your crimes while you wait.
ระหว่างการกักขังเพื่อรอโทษประหารของ Hawkeye เจสสิก้าผู้เป็นน้องสาวของอีเกิลได้มาเพื่อถามหาเหตุผล ว่าเหตุใด Hawkeye ผู้เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดของอีเกิลทำไม Hawkeye ถึงได้ทำเรื่องแบบนี้กับอีเกิลได้ แน่นอนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริง แต่ Hawkeye ก็ไม่สามารถตอบอะไรกลับไปให้เจสสิก้าฟังได้ เพราะว่าอิซาเบลล่าได้ร่ายคำสาปไว้กับเจสสิก้า หากเมื่อใดที่ Hawkeye เอ่ยปากถึงเรื่องอีเกิลให้เจสสิก้าฟังนั้น เมื่อนั้นเจสสิก้าจะตายทันที แม้จะไม่มีใครเชื่อ Hawkeye เลย แต่ก็ยังมีคนคนหนึ่งที่ยังเชื่อในตัว Hawkeye อยู่ และมาช่วยเขาออกไปจากคุกแห่งนี้ นิโคโล ได้ระเบิดข้างหลังคุก และพา Hawkeye หลบหนี นิโคโลได้บอกกับ Hawkeye ว่าคำสาปที่เจสสิก้าโดนนั้นอาจจะเป็นตำนานที่มีชื่อว่าผู้เค้นแห่งความตาย ถ้าหากเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง คำสาปนี้ไม่มีทางที่สามารถถูกถอนได้ และถ้าอิซาเบลล่าตาย เจสสิก้าก็จะตายไปกับนางด้วย มีเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถช่วยเรื่องนี้ได้ นั่นก็คือนักบวชแห่งแสงที่อาศัยอยู่ในเมืองศักดิ์สิทธิ์เวนเดลนั่นเอง อีเกิลไม่ต้องเป็นห่วงนะ
Don't worry.
ฉันขอสาบานด้วยชีวิตของฉันเลย ฉันจะไม่ปล่อยให้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับเจสสิก้า แต่ว่าตอนนี้ฉันต้องไปละ แต่ว่าฉันจะกลับมาเพื่อแก้แค้นให้กับการตายของนาย เพื่อนรัก และฉันจะต้องช่วยน้องสาวของนาย เจสสิก้า
Jessica,
เธอจะต้องปลอดภัยจนกว่าฉันจะกลับมานะ ได้โปรดเถอะปลอดภัยที Hawkeye ที่ต้องเจ็บปวดกับการเสียเพื่อนรัก ตั้งเป้าหมายที่จะไปที่เวนเดลเพื่อที่จะหาทางเพื่อถอนคำสาปของเจสสิก้า Riesz เจ้าหญิงแห่งลอเรน อาณาจักรแห่งสายลม และยังเป็นหัวหน้าของทีมอเมซอนการ์ด เธอมีน้องชายอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าเอเลียต แม่ของพวกเธอได้จากพวกเธอไปตอนที่ให้กำเนิดเจ้าชาย Riesz ไม่สามารถลืมช่วงเวลาที่แม่ของเธอได้จากเธอไป เหมือนกับช่วงเวลาที่น้องชายของเธอได้ถูกนำมาสู่โลกนี้ด้วยเช่นกัน ในขณะที่ทั่วทั้งอาณาจักรโศกเศร้ากับการจากไปของราชินี Riesz ร้องไห้กับตัวเอง จนกระทั่งไม่มีน้ำตาไหลออกมาอีก Riesz ได้สาบานว่าเธอจะแสดงความรักกับน้องชายของเธอให้มากที่สุด เพื่อเป็นการทดแทนกับการสูญเสียของแม่เธอไป เธอรับหน้าที่เลี้ยงดูน้องชายของเธอให้เป็นเด็กที่ดีที่สุด เท่าที่เธอจะสามารถทำได้ วันหนึ่ง เอเลียตก็ได้ถูกกลุ่มโจรที่มาจากเนอร์วาลหลอกล่อให้มาที่ห้องที่ควบคุมสายลมที่ปกป้องอาณาจักรลอเรนอยู่ กลุ่มโจรได้หลอกเอเลียตว่าหากเขาปิดสายลมที่ปกป้องอาณาจักรลอเรนอยู่ จะทำให้เขาสามารถพบกับแม่ของเขาได้อีก แต่เป้าหมายที่แท้จริงนั้น คือเพื่อให้กองทัพของเนอร์วาลสามารถบุกมายังลอเรนได้ต่างหาก Riesz ที่ออกตามหาเอเลียตก็ได้มาพบกับน้องชายของเธอ
They're probably storming the castle as we speak.
แต่มันก็สาย เกินไปแล้ว สายลมที่ปกป้องอาณาจักรอยู่ได้หายไปแล้ว
No!
Riesz
Elliot!
เป็นห่วงกันที่ปราสาทจะโดนบุกและต้องกลับขึ้นไปเพื่อช่วยพ่อของเธอ ได้รีบวิ่งขึ้นมาโดยไม่ทันสังเกตเลยว่าเอเลียตนั้นโดนกลุ่มโจรจับตัวไปแล้ว Riesz ที่มาถึงห้องบัลลังก์ของราชา ก็พบว่ามันเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เธอนั้นมาสายเกินไปอีกแล้ว
Father! No!
และตอนนี้ทั่วทั้งอาณาจักรก็ได้ถูกแผดเผาไปด้วยเปลวเพลิงที่ช่วงชิงทุกอย่างไปจาก Riesz
Burn! Burn to the ground!
สายลม
Then,
และทีนี้สายลมก็กลับมา
now
แล้วเหรอเนี่ย
the wind returns.
เอเลียต
Elliot,
พี่ควรทำไงดีอ่ะ
where should I go?
พี่ควรไปที่ไหน ท่านพ่อได้บอกไว้เสมอว่า นักบวชแห่งแสงในเวนเดล
Has always said that Priest of Light in Wendell has
จะมี คำตอบให้กับผู้คนที่ ต้องการมัน
answers for those in need.
เสมอ เขาจะต้องรู้
He will surely know what my next move should be.
แน่ๆว่าฉันควรจะ ทำอะไรต่อไป ท่านแม่ หนูขอฝากท่านพ่อและคนในอาณาจักรนี้ให้ท่านแม่ดูแลด้วยนะ
I leave father and my fallen countrymen to your care. Elliot
หนูจะรับผิดชอบ เรื่องเอเลียตเอง
is my responsibility.
หนูใส่โบว์ของท่านแม่
I wear my mother's ribbon with pride.
ด้วยความ ภูมิใจของหนู ขอให้มันปกป้อง
May it protect me on my journey.
หนู ในการเดินทางของหนูด้วยนะ ป้อมลอเรนต์
Citadel Laurent fell to the agents of Navarro.
ณขณะนี้ ได้ตกเป็นของเนอร์
The princess found herself without a home,
วาวแล้วเจ้าหญิง
a father,
ผู้ซึ่งตอนนี้
and her only brother missing.
ไม่มีทั้งบ้าน พ่อ และน้องชายที่ หายตัวไปของ
She set out to find him.
เธอตอนนี้เธอได้ตั้งเป้าหมายเพื่อที่จะตามหาเขาแล้ว และแล้วก็จบกันไปแล้วกับเนื้อเรื่องของตัวละครทั้ง หก ที่เป็นการสรุปว่าเพราะอะไรทุกคนถึงได้ออกเดินทางจากบ้านเกิดของพวกเขาออกมา แล้วคุณผู้ชมล่ะชอบเนื้อเรื่องของใครกันบ้าง สำหรับผมแล้วในตอนนี้ผมชอบเนื้อเรื่องของ Riesz เป็นเนื้อเรื่องที่ทำให้ผมเกือบจะร้องไห้ได้อีกแล้วนะ พอๆกับเนื้อเรื่องของแองเจล่าเลย แล้วคุณผู้ชมล่ะเป็นไงกันบ้าง ที่รู้เรื่องกันแล้ว มีความรู้สึกเศร้าตามกันไปบ้างหรือเปล่า ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้แล้ว ถ้างั้นผมขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย